นะมันเกิดขึ้นจากสัญชาตญาณนะครับความรู้สึกที่ดีนะอ่ะแล้วมีข่าวดีมาแจ้งนิดนึงนะครับล่าสุดนะตอนนี้จะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะจะปล่อยอีกแล้วนะอีกหนึ่งเพลง นะครับ ถ้านับตั้งแต่อัลบั้มแรกนะครับจนถึงอัลบั้มนี้นะฮะก็15 เพลง ที่ปล่อยเป็น เพลงโปรโมทนะครับ แต่เราจะไม่ร้องเพลงใหม่ให้ฟัง อ่ะเราจะพูดทำไมวะ เราจะร้องเพลงที่ คือจริงๆแล้ววันนี้ตอนแรกก็จะร้องเพลงใหม่นะแต่ว่าบังเอิญเนี่ยมันยังไม่ได้ปล่อยทางคลื่นวิทยุก็เลยยังไม่ร้องนะเอาไว้ก่อนนะครับ เอาเป็นเราขอย้อนกลับไปถึงเพลงแรกสุดดีกว่า ไม่รู้ครับอยู่ดีๆเลือกเพลงเพราะว่าเพลงมันเยอะนะเราเลือกไปเลือกมาเราขอร้องเพลงแรกเลยดีกว่าไม่หอม เพลงนี้หลายๆคนน่าจะเคยรู้จักนะน่าจะเคยฟังเนาะ เคยฟังเปล่า เยี่ยมเยี่ยม ยกโทษให้เธอ ตลอด ก็เก็บความเจ็บไว้ ให้แก้ตัวประจำเวลาเธอทำฉันเสียใจแต่วันนี้ เธอมีคำแก้ตัวยังไง คงไม่เชื่ออีก พอสักที ฉันมีใจ ดวงเดียวไม่พอรักแค่ไรเพิ่มเติมฉันคนเดิมตายไปตั้งแต่วันนี้ มีน้ำใจ มากไปยิ่งโดนทำร้ายมากทุกที หยุดเลยอย่าโทรมาขอร้องหยุดเลยอย่าลองโทรใครจะได้ร้องหน่อย ที่เธอรับสาย จะหนี ไปไกลสุดสายตา จึงฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังและหวังให้เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวนอีกเลย คงซ้ำเหมือนเดิมยังเก่า อย่างเมื่อคราวก่อนนั้น แก้ตัวเป็นประจำ แต่เธอไม่เคยแก้ไข ตัดใจแล้ว ความเป็นไปของเราลงเอยเธอไม่ต้องบอกว่า ฉันมีใจ
ข้างหลังร้องสิข้างหลังร้องสิ
ฉันคนเดิมตายไปตั้งแต วันนี้ มีน้ำใจ มากไปยิ่งดูเธอร้ายมากทุกที ช่วยกันหน่อยเลย หยุดเลยอย่าโทรมา ขอร้องหยุดเลยอย่ารอ เธอหนึ่งสองสามฉันไม่มีวันที่จะรับสาย จะหลีกหนีไปให้ไกลสุดสายตา จึงฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังและหวังให้เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวนอีกเลย
3 ปีแล้วนะ3 ปีกว่าแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะ อีกรอบหนึ่งใครร้องขอให้ร่ำให้รวยให้มีแฟนหล่อแฟนสวยบ้าง one two three บ้าง
ฉัน ไม่มีวันที่จะรักษา จะหลีกหนี ไปให้ไกลสุดสายตา จึงฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังและหวังให้เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวนได้ไหม ที่ฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังเพื่อหวังให้เธอเข้าใจว่า หมดเวลาให้เธอ แก้ตัว
หมดเวลาแล้ว มีใคร ad-lib ให้ไม่รู้อยู่ข้างหลังนะครับอาจจะเป็นผีน้อยนะฮะ ก็